มาดามหยกส่งทีม Change Together บีเต้กำปั้นลาดาลงพื้นที่ตลาดอุ๊ยทาขอแรงสนับสนุนสุภคินเบอร์ 6 เขต 3 จังหวัดเชียงใหม่ เทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยที่จังหวัดเชียงใหม่ยังคงคึกคักไปด้วยบรรยากาศความสนุกสนานและความรื่นเริงของนักท่องเที่ยวและชาวเชียงใหม่โดยในปีนี้ชาวตลาดอุ๊ยทาตำบลต้นเป่าอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ยิ่งคึกคักขึ้นไปอีกค่ะเพราะมาดามหยกหรือนางสาวกชพรเวโรจน์ประธานที่ปรึกษาพรรครวมแผ่นดินส่งดารานักแสดงจากทีม Change Together พรรครวมแผ่นดินอาทิบีสวิทเต้นันทสายกำปั้นบาซูและลาดาอาสยามลงพื้นที่ไปขอแรงใจและเสียงเชียร์จากพ่อแม่พี่น้องและพ่อค้าแม่ค้าในตลาดอุ๊ยทาช่วยสนับสนุนนายสุภคินวงศาผู้สมัครสสพรรครวมแผ่นดินเขต 3 เบอร์ 6 ให้มารับใช้พ่อแม่พี่น้องเขต 3 อำเภอดอยสะเก็ดอำเภอแม่ออนและอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ โดยทีมดารา Change Together ได้ไปเยือนศูนย์ประสานงานพรรครวมแผ่นดินเขต 3 จังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายสุภคินวงศาและทีมงานให้การต้อนรับ จากนั้นก็ยกขบวนกันไปพบปะพ่อค้าแม่ค้าและพ่อแม่พี่น้องที่กำลังมาจับจ่ายข้าวของในตลาดซึ่งแต่ละคนก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเพราะเหล่าดารานักแสดงก็เป็นกันเองจะขอถ่ายรูปหรือเซลฟี่ก็ไม่มีเกี่ยง บางคนถึงกับเข้ามาสวมกอดแถมมีเสียงกรี๊ดเบาๆพอได้เจอนักแสดงในดวงใจ แต่บางคนก็มีมาแอบราดน้ำเล่นน้ำสงกรานต์กันไปเลยค่ะเรียกได้ว่าเป็นสีสันที่พรรครวมแผ่นดินมอบให้กับพี่น้องชาวเชียงใหม่กันแบบใกล้ชิดเลยทีเดียวค่ะ
ครับสวัสดีปีใหม่คัรับสวัสดีปีใหม่เมืองครับ
ครับสวัสดีคร บสวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับผมสุภกินวงศานะครับผู้สมัครพรรครวมแผ่นดินเขต
ครับ
3 อำเภอดอยสะเก็ดสันกำแพงแม่ออน
ครับ ครับ
จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่กาดที่ไหนครับไอ้
วันนี้ โอกาสอุยทาครับผม
กาดอุ้ยครับ
กาดอุยทานี่เป็นศูนย์กลางของตำบลต้นเปาครับทางผ่านไปสันกำแพง
ครับผม
บ้านเฮานะครับ
ครับ
งั้นวันนี้เจอคนพี่น้องมากหน้าหลายตา ซึ่งสุภกินคุ้นเคยดี
ครับ
นะครับสมัยเป็นนายกเทศมนตรีเมืองต้นเปา
ครับ
นะฮะเมื่อหลายปีก่อนนะครับ
ครับ
มีโอกาสได้พัฒนาพื้นที่วันนี้
ครับ
ในเมื่อทีม Change Together
ครับ
ของพรรครวมแผ่นดินมา
ครับผม
แน่นอนต้องมาเดินที่นี่เป็นที่แรก
ครับ
ให้พี่น้องผมได้ดูว่าความสวยหล่อเป็นยังไง
ครับ
แล้วมีความสามารถด้วย
ครับ
โอเคไหมอย่าให้เสีย
ครับวันนี้นะครับก็มาฝากไอทินตัวนะครับเขต6นะครับเพราะว่าไอทินเนี่ยเขต3 เป็นเบอร์ 6เขต 3 เบอร์6นะฮะเบอร์พักเบอร์47แต่ว่าวันนี้ไอทินเนี่ยเพิ่นบอกว่าเป็นคนพื้นที่นี้
เขต 3 เบอร์ 6 โอ้ดีสิ ครับ
ห้องหาพบได้เสมอ 24 ชั่วโมงได้เนาะ
ใช่ ห้องหากอาหารเอื้อนหากมาครับผ้ม
เอิ นหันกลับมานะครับก็ฝากคนเมืองตัวที่มาดูแลพี่น้องชาวสันกำแพงนะครับ
ครับ ครับผมครับ
ครับผม
โอ้ยครับคนสวยอ่ะแม่เมืองคนใหม่
ที่ตอนแรกอากาศร้อนค่ะ แล้วบอกว่าจะไม่เปียกพอลงปั๊บเปียกเลยทันทีนะคะ
ทันทีเลยนะครับ
เพราะว่าเป็นปีใหม่ไทยพอดีนะคะแล้วก็อาจจะบอกว่า
ใช่ครับ
14 พฤษภานี้นะคะ ชาวสันกำแพงเขต 3 เชียงใหม่นะคะ
ดอยสะเก็ดด้วย
ดอยสะเก็ดนะคะก็กาได้2ใบเลย
แม่ออนด้วย 2 ใบ
ใช่ครับ
นะคะเบอร์พรรคก็คือเบอร์ 47 พรรครวมแผ่นดิน
47
เขต 3 เบอร์ 6นะครับ
พี่สุภคินเขต 3 นะคะ เบอร์ 6
ครับผม
ค่ะ
ก็ฝากด้วยนะครับผมเลือกพรรคเบอร์47แล้วก็พี่สุภคินเบอร์6ครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้จริงแล้วเป็นช่วงสงกรานต์พอดีนะฮะเราก็
คุณเปียกหรือยังคุณเปียกหรือยัง
เปียกเนี่ยเมื่อวานแล้วครับจะบอกว่าเชียงใหม่สนุกมากๆนะครับผมยังไงก็อยากจะสนับสนุนให้การท่องเที่ยวของเชียงใหม่เจริญรุ่งเรืองกว่านี้นะครับก็อย่าลืมนะครับพรรคของพวกเรานะครับรวมแผ่นดิน
ครับ
47 แล้วก็พี่สุขิน
ครับ
เบอร์
6 ครับผม
6 ครับผม
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับ ฝากด้วยนะครับ